สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิชาการไม่ชวนง่วง
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ในคอมในมือถือเราเนี่ยแหละค่ะ GPU หรือการ์ดจอ
ครับผม
ก่อนภาพจะสวยปิ๊งแบบทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลยนะ
ใช่เลยครับ สมัยก่อนนี้คอมพิวเตอร์ใช้ CPU ประมวลผลภาพเป็นหลักเลย ซึ่งมันไม่ใช่ทางถนัดเขาอะนะ
ช้ามากเลยสิคะ
ช้ามากครับ เกิดคอขวดเลย แต่ความต้องการภาพสวยๆ เนี่ย โดยเฉพาะจากพวกเกมอาร์เคด
อ๋อเกมตู้ยุคเก่า
ครับ ยุค 70-80 นั่นแหละ ตัวเร่งเลย ผลักดันให้เกิด Hardware เฉพาะทางขึ้นมา
ๆ พวก Graphics Controllers รุ่นแรกๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาช่วยแบ่งเบา CPU หน่อยหนึ่ง
จากภาพจุดๆ พัฒนาเป็นเส้นเป็นตารางพิกเซลแบบที่เราคุ้นๆกัน
ครับ อย่างเกม Namco Galaxian ปี 79 นี่ก็มีสี RGB แล้วนะ Hardware เขาปรับแต่งเองเลย
โห นานมากแล้วนะนั่น
หรืออย่างชิป Antic ใน Atari ก็ช่วยให้ภาพเลื่อนไหลขึ้น
แล้วก็เริ่มมีตัวช่วยที่เก่งขึ้นอย่าง NEC UPD 7220
ครับ หรือชิป Ritter ใน Amiga อันนั้นก็ช่วยเร่ง 2D เร็วขึ้นเยอะ
จนมาถึง S386C911 ที่บอกว่ารวมทุกอย่างในชิปเดียว ราคาถูกลงคนเข้าถึงง่ายขึ้น
อันนั้นคือยุคเร่ง 2D นะครับ แต่พอจะขยับไป 3D ยุคแรก ๆ อย่าง IBM PGA เนี่ย
เจอปัญหาเลย
ใช่ครับ แพงแล้วก็แทบไม่มีซอฟต์แวร์รองรับเลย บทเรียนสำคัญเลยนะ Hardware ดีอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมีคนทำโปรแกรมมาใช้ด้วยอะ
แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็มาถึงช่วงกลางยุค 90
ครับผม
เกม 3D บูมมาก
ความต้องการการ์ดเร่ง 3D นี่พุ่งเลย ตอนนั้นมีใครบ้างคะ
ก็มี S3 Village
อ๋อ ที่โดนล้อว่าเป็นตัวถ่วง
ใช่ครับ แล้วก็ ATI 3D Rage
แต่พระเอกตัวจริง
ต้อง 3DFX Voodoo Graphics ครับ มาพร้อม API เฉพาะชื่อ Glide
ทำให้เกมลื่นไหลมาก
ใช่ครับ ครองตลาดเกมเมอร์ PC ไปพักใหญ่เลย แต่แป๊บเดียว Nvidia ก็ส่ง Riva 128 มาแข่ง
เริ่มสงครามการ์ดจอของจริง
ครับผม
แล้วปี 1999 Nvidia ก็ปล่อยของใหญ่เลย
GeForce 256
ใช่ครับ แล้วประกาศว่าเป็น GPU ตัวแรกของโลก ทำไมถึงเป็นตัวแรกคะ มีอะไรพิเศษ
จุดสำคัญคือมี Hardware TNL ครับ Transform and Lighting
ค่ะ TNL
คือมันย้ายงานคำนวณ 3 มิติ พวกเปลี่ยนรูปทรงวัตถุ คำนวณแสงเงาที่ซับซ้อนนะครับ
อ๋อ จากเดิมที่ CPU ทำ
ใช่ ย้ายมาให้การ์ดจอทำเองเลย ผลคือประสิทธิภาพพุ่งกระฉูด เกมสวยขึ้นสมจริงขึ้นเยอะ
ว้าว แล้วพอมี Hardware เก่งๆ ก็ต้องมีภาษาหรือ API ให้คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตอนนั้นก็มี 2 ค่ายหลักๆ คือ OpenGL อันนี้เป็นมาตรฐานเปิด
ใช้ในงานโปรมาก่อน
ครับ แล้วก็เกมอย่าง Quake ส่วนอีกค่ายก็ DirectX ของ Microsoft เพื่อ Windows โดยเฉพาะ
จุดเปลี่ยนคือ DirectX 7 ใช่นะคะ
ใช่ครับ ออกมารองรับ Hardware TNL พอดีเป๊ะกับ GeForce 256 เลย
แล้ว DirectX 8 ก็ตามมาอีก พร้อมของเล่นใหม่ที่สำคัญมาก
Programmable Shaders อันนี้เปลี่ยนโลกเลยครับ
มันเปลี่ยนยังไงคะ Shaders เนี่ย
คือจากเดิมการ์ดจอเหมือนโรงงานที่ตั้งโปรแกรมมาตายตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
Shader ทำให้การ์ดจอกลายเป็นเหมือนศิลปินที่ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย นักพัฒนาเขียนโค้ดบอกให้มันสร้างเอฟเฟกต์ใหม่ ๆ ได้เอง
โห เช่นอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่น้ำทะเลสมจริง แสงเงาซับซ้อน หรือเอฟเฟกต์แปลก ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือจุดที่ GPU ไม่ใช่แค่แสดงผลแล้ว แต่เป็นโปรเซสเซอร์ที่โปรแกรมได้
สุดยอดเลยค่ะ พอโปรแกรมได้การแข่งขันก็ดุเดือดเลยสิ
ดุเดือดมากครับ Nvidia กับ ATI ตอนนั้นก่อนโดน AMD ซื้อปี 2006 ผลัดกันออกการ์ดจอที่แรงขึ้น รองรับ DirectX เวอร์ชันใหม่ๆ Shader Model ใหม่
มีรุ่นไหนเด่นๆบ้างคะ
ๆ อย่าง ATI ก็มี Radeon 9700 Pro นี่ตำนานเลยครับ DX9 ตัวแรกที่แรงมาก
อืม ส่วน Nvidia ก็ GeForce Series ต่างๆ สู้กันมันเลย
ๆ ครับ การแข่งขันนี่แหละที่ผลักดัน GPU ให้พัฒนาเร็วสุด
พักเรื่องเทคโนโลยีหนัก ๆ กันแวบหนึ่งนะคะ ใครกำลังมองหาอุปกรณ์อัปเกรดคอม หรือพวก Gaming gear เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หรือแม้แต่เก้าอี้ทำงานดี ๆ เนี่ย
ๆ อ่า ต้องมีบ้างแหละ
ลองแวะไปดูโปรพิเศษจากร้านค้าพันธมิตรของเราได้นะคะ มีลิงก์ในคำบรรยายเลย มีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ชาววิชาการไม่ชวนง่วงด้วยนะ
จัดไปครับ อัปเกรดคอมแล้วมาฟังกันต่อเลย
กลับมาที่ GPU กันต่อค่ะ พอมี programmable shaders แล้วเนี่ย มันเหมือนปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะสถาปัตยกรรม GPU มันเน้นทำงานขนานมาก ๆ ทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ดีเยี่ยม
ค่ะ
นักวิจัยก็เริ่มเห็นว่า เอ๊ะ พลังนี้มันไม่ได้เหมาะแค่กับเกมแล้วนี่นา เอาไปใช้คำนวณงานอื่นได้นี่
จุดเริ่มต้นของ GPGPU สินะคะ
ครับ General Purpose Computing on Graphics Processing Units กลางยุค 2000
แล้ว Nvidia ก็ตอกย้ำผู้นำด้วย CUDA ปี 2006
ใช่ครับ CUDA นี่เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้นักพัฒนาเขียนโปรแกรมให้ GPU คำนวณงานทั่วไปที่ไม่ใช่กราฟิกส์ได้ง่ายขึ้นเยอะมาก
เปิดประตูสู่การใช้งานในวงการอื่นเพียบเลย
ครับ วิทยาศาสตร์ การเงิน การแพทย์มาหมด
แล้วก็มีการ์ดจอระดับตำนานอีกตัวออกมาพร้อม ๆ กัน
GeForce 8800 GTX อันนี้ใช้สถาปัตยกรรมใหม่เลย ชื่อ Unified Shader
Unified Shader
คือแทนที่จะมีหน่วยประมวลผลแยกสำหรับงานกราฟิกแต่ละอย่าง ก็รวมเป็นหน่วยประมวลผลอเนกประสงค์ที่ทำได้หลาย ๆ อย่าง
อ๋อ ทำให้ยืดหยุ่นขึ้น ทรงพลังขึ้น
ใช่ครับ รองรับทั้งเกม DirectX 10 แล้วก็งาน GPGPU ผ่าน CUDA นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้ GPU เป็นขุมพลังการคำนวณจริง
และพลังการคำนวณแบบขนานนี่แหละที่ทำให้ GPU กลายเป็นหัวใจของการปฏิวัติ AI ในยุค 2011
ๆ ถูกต้องครับ สถาปัตยกรรมมันเหมาะสุด ๆ กับการเทรนโมเดล DeepLearning
อย่างตอน AlexNet ใช้ GPU Nvidia ชนะแข่ง AI ปี 2012
ใช่ครับ ทำให้ CUDA กลายเป็นมาตรฐานวงการ AI ไปเลย
แล้วก็มีช่วงที่บูมมาก ๆ ตอนขุดคริปโตด้วยใช่ไหมคะ การ์ดขาดตลาดเลย
ครับ โอ้โห ช่วงนั้นนี่แย่งกันสุด ๆ เลย ราคาพุ่งกระฉูดเลย
เรียกว่า GPU นี่ปฏิวัติหลายวงการจริง ๆ นะคะ ทั้ง CAD DCC งานจำลองวิทยาศาสตร์
ครับ หรือแม้แต่ Big Data ในศูนย์ข้อมูล เพราะมันทำงานขนานได้เร็วกว่า CPU เยอะในหลาย ๆ งาน
แล้ว Intel ล่ะคะ เขาเน้นกราฟิก on board มาตลอด
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็น Intel HD หรือ Iris Xe ที่มากับ CPU แต่ก็พยายามกลับมาตลาดการ์ดจอแยกนะ กับ Intel Arc
มาท้าชิง Nvidia กับ AMD
ครับผมต้องรอดูต่อไป
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ จากแค่ชิปช่วยแสดงภาพในเกม กลายเป็นสมองกลขับเคลื่อน AI ได้
ครับ จากเกมสู่ AI สู่สารพัดอย่างเลย
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าน่าจะไม่ง่วงแล้วล่ะ
ครับผม ถ้าไม่ง่วงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ
จากเกมสู่ AI แล้วก้าวต่อไปของ GPU จะไปพลิกโฉมวงการไหนได้อีกนะ หรือสนามรบต่อไปคืออะไรกันแน่ น่าคิดนะคะ
น่าติดตามมากครับ อยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีหัวข้ออยากให้เราเจาะลึก คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกอันแน่นอน
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ วิชาการ
ไม่ชวนง่วง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ